สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมแค่ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไข่แตกทีวีนะครับ ผมวันนี้เรามี คน แบบ คนอยากดังนะครับผมโอเค อะไรดูตรงนี้ ฟ้าบ นี่ จัดไปให้เต็ม นะครับ อ่านเพิ่มเติมเลย คนนี้เกรียนครับ ผมเคยซื้อแล้วตอนนั้นพอเขาได้เงินเขาก็บล็อกไลน์ครับ ทำไมคุณทำแบบนี้ ทำไมคุณทำแบบนี้บ้านผมจนจนอยู่ อย่าซื้อนะครับ ผมเตือนแล้วนะครับ คือ มึง add ไลน์กูมาตอนไหนวะเฮ้ยรหัสที่เหลือกูก็ขายหมดแล้วนี่กูเพิ่งลงคลิปเองมึงมาซื้อกูตอนไหนวะ เดี๋ยว สงสัยขาดความอบอุ่น โอ้ยที่สำคัญครับท่านผู้ชมดูหนังหน้าตอนนี้ไว้นะครับ นะถ้ากดเข้าไปดูโปรไฟล์มันฟึบ เรียบร้อยครับเป็นไง พวกเราคงจะรู้จักกันนะครับ เป็นคนโด่งดังในโซเชียลนะครับโซเชียล YouTube นะครับผมใครๆก็รู้จักครับมันมีหลาย channel มากนะครับผม โอเคสำหรับเรื่องการเกรียนรหัสนี้ใครเชื่อ พอประหยัดก็ แล้วแต่คุณครับผมคุณเชื่อแล้วแต่ครับผมไม่ได้ว่านะครับผมเคอยากด่าผมก็ได้นะครับ โอเคนะก็เย็นตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพิ่งอัพคลิปไปปุ๊บ สักพักหนึ่งโอ้โหมาเร็วซะเหลือเกินอย่าให้รู้นะมึงเป็นใครเนี่ยฮะ หนักใจ โอเคนะครับคนไอพอประหยัดนี้เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝาก ID Line มานะแล้วผมจะ add ไปนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะแน่จริงเอา ID Line มาเลยนะครับ ID Line มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเต็มๆเลยว่าผมบล็อกหรือเปล่าผมจะเข้าไปดูตรงเพื่อนว่าผมบล็อกหรือเปล่านะแน่จริงนะ ผมท้าเลยนะผมท้าเลยนะ ผมท้านะผมท้านะ โอเคสำหรับใครสนใจรหัสนี้นะครับ2เพชรนะครับ นะ2เพชรเราจะไปเปิดคลิปทำไมวะเนี่ยโอเคใครสนใจ2เพชรนะครับ250แต่ผมลดมาแล้วประกาศตัวนี้นะครับขาย200แทนนะ เพราะเจอไอ้ขาดความอบอุ่นนี้เข้าไปนะครับผม เอาซะผมเสียเลยนะครับ ผมขอคุยกับทุกท่านแป๊บนะครับ ถ้าทุกท่านว่าผมโกงนะครับผมจะลงทุนทำไมครับทำ channel มาครับ1 ปีครับผม1 ปีสมาชิก112คนนะ คุ้มไหมก็ถือว่ายังไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะลงรหัส PB ขายแล้วเกรียนทำไมครับเนี่ยคนซื้อผมก็มีนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้เขาจะมาซื้อนี่คนนี้ นี่คนนี้ เขาก็ฝากรหัสผมขายนะ รหัสเปลี่ยนได้ นะครับ เขาฝากผมขายไอ้ที่ผมเพิ่งลงไปอ่ะไอ้หนึ่งบ้างอ่ะไอ้50ทู50ทูเออถูกแล้ว50ทู นี่เขาฝากขายนะครับ นะเห็นไหม ไม่ได้มีอะไรมีแต่ไอ้พออาจจะเอ่ยชื่อหรอกนะครับ ทำเพื่ออะไรครับอยากดังว่างั้นอ๋อ เด็กมันหิวนมนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นี่ก็ลูกค้าผมนะฮะไอ้เดฟเดฟเนี่ยครับ นะ นี่ นะเขาซื้อผมอีกอยู่ดีนะครับ โอเควันนี้ก็บ่นนิดหน่อยก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับผมนะมันก็น่าปวดหัวจริงๆนะครับดู วันนี้เกียนครับผมเคยซื้อแล้วมึงซื้อตอนไหนกูถามจริงเหอะมึงซื้อตอนไหนฮะ ได้เงินเขาก็บล็อกไลน์ผมครับโอ้โหน่าสงสารเอาบ้านจน จนมากเลยเนาะโอ้สงสาร ไปแค่นี้แหละครับ
หากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ และ กดรูปกระดิ่งตรงนี้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ